ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Timeframe ไหนที่จะเหมาะกับตัวเราเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าแต่ละคนมีลักษณะการเทรดอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะสไตล์การเทรดหรือว่าสไตล์การใช้ Timeframe ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเป็นในลักษณะของการเทรดสั้นหรือว่า scalping นะคะ ก็อาจจะใช้ Timeframe เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น Timeframe 1 นาที Timeframe 5 นาที Timeframe 15 นาที ซึ่งเป็นการเทรดระยะสั้นเฝ้าหน้าจอนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็น day trading นะคะ ก็อาจจะใช้ Timeframe 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ day นั่นเองนะคะ เป็นการเทรดระหว่างวันนะคะ เป็นการเทรดไม่เน้นถือออเดอร์ข้ามคืน เป็นการเทรดที่นิยมสูงในหมู่ของเทรดเดอร์นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมี swing trade นะคะ ก็จะเป็นการเทรดใน Timeframe day Timeframe 4 ชั่วโมงนะคะ ก็เป็น Timeframe ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ถือออเดอร์กันค่อนข้างอาจจะนานนิดนึงนะคะ เช่น รายสัปดาห์หรือรายเดือนนั่นเองสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแล้วก็ไม่ต้องดูกราฟบ่อยนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะยังมีลักษณะที่เรียกว่า position trading นะคะ อาจจะเห็นในกลุ่มผู้จัดการกองทุนนะคะ หรือบริษัทที่จัดการเงินทุนขนาดใหญ่ก็จะถือออเดอร์กันค่อนข้างนานนะคะ ก็จะใช้ Timeframe ค่อนข้างใหญ่นะคะ การเทรดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการครบเครื่องที่สุด เพราะว่าคาดการณ์ระยะยาวแล้วก็ใช้ความเสี่ยงระดับเหมาะสม ไม่จำเป็นที่จะต้องเฝ้ากราฟทุกวันนั่นเองนะคะ ทีนี้จะบอกว่าการเทรดแต่ละ Timeframe เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกมีแค่ว่าการเทรดแบบไหนเหมาะสมกับตัวเราเองนะคะ ถ้าถามเรานะคะเราก็จะเทรดในลักษณะของการเป็น swing trade ก็คือถือในกรอบ Timeframe ที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่า Timeframe ใหญ่จะมีความแม่นยำกว่า Timeframe เล็กนั่นเองนะคะ